สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก7ปีข้างหน้า หรือ 7 Years From Now ใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับ ก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราเนี่ยก็ได้รู้ความจริงมาจากซากิเนาะ คือเราก็ได้รู้ความจริงอะไรหลายๆอย่างจากซากินะครับ เราจะมาดูก่อนกันนะครับว่า มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อจากนี้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go ฮารุโตะ chapter ที่ 8 นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่เริ่มไม่มั่นใจในความทรงจำของตัวเองแล้วนะสิ นี่ พรุ่งนี้นอกจากไปเจอนิคุแล้วอ่ะ ก็ไปหาโฮโนกะด้วยละกัน โฮโนกะเนี่ย ก็ต้องอยากเจอเธอแน่ๆเลย โฮโนกะ ไม่ได้ จำไม่ได้ เอ๊ะ ถ้าไปพบกับโฮโนกะเนี่ย โฮโนกะต้องคงร้องไห้แน่ๆ ขอโทษนะ ฉันล้อเล่นน่ะ ถ้าอธิบายให้โฮโนกะฟังยังไงก็ต้องเข้าใจ และถ้าเธอน่ะไปเจอโฮโนกะเนี่ย ก็อาจจะจำใคร ก็อาจจะจำอะไรก็ได้ อะไรได้ก็ได้นะ เข้าใจแล้วงั้นพรุ่งนี้นะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ โอเคครับ แล้วซากิก็จากไป เฮ้อ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านใช่ไหม กลับบ้านเรา กลับบ้าน อ้าว เราต้องกลับบ้านเองเหรอ ว่าซ่าน กลับบ้านเองว่าซ่าน อย่าบอกว่าอยู่ที่นี่ต่อ คงไม่อยู่หรอก จริงสิ ต้องไปเอาของฝากจากอาจารย์อิจิคิด้วย โอเค งั้นไปนี่เลย โอเค มาหาคุณหมอ วันนี้อาจารย์อิจิคิอยู่ไหมครับ อ๋อ เด็กเมื่อวาน อยู่สิ อาจารย์อิจิคิน่ะไม่ว่าตอนเช้ากลางวันกลางคืนแม้แต่วันที่หยุด ก็ตรวจก็อยู่ที่คลินิกตลอดเลย เป็นคนแปลกใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ แต่วันนี้เป็นวันหยุด การที่ประชาสัมพันธ์ก็ การที่ประชาสัมพันธ์อยู่ก็ไม่แปลกเหมือนกันแปลกเหมือนกันนะครับ ขอโทษครับ ฮ่าฮ่า ก็จริงของเธอน่ะ ตามนั้นได้แหละ ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันน่ะ แต่ถึงจะบอกว่ามีงานไม่ได้มีแค่งานประชาสัมพันธ์เท่านั้นหรอกนะ งั้นเหรอครับ มันดูยุ่งๆนะครับ ใช่แล้วยุ่งมากเลยแหละ เธอเป็นญาติของอาจารย์อิจิชิใช่ไหม ช่วยบอกอาจารย์หน่อยสิว่าให้ลดงานลงหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นสิครับ ผมจะบอกให้ละกัน ฉันชื่อ โคโดะมานะ โคโดะมะนะ ยินดีที่ได้รู้จัก คาโดมะนะครับ ครับ งั้นผมไปหาอาจารย์ก่อนนะครับ โอเค เราก็เดิน ญาติเหรอ ไป เดินไป เรามาที่เรื่อง ไง ฮารุโตะคุง เป็นไงบ้าง ครับ ไม่เป็นไรนะครับ งั้นเหรอ งั้นก็ดี เมื่อวานเธอเนี่ยไม่ได้กลับมาฉันก็เลยเป็นห่วงนะ เรื่องนั้นนะขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ถ้าได้ยินเสียงไก่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้มกินเลย <laughs> หยอกๆนะครับ <laughs> จริงสิ ที่เธออยากจะนึกเรื่องว่าก่อนให้ออกนะ จำอะไรขึ้นมาได้หรือยัง มาได้บ้างหรือยัง ครับ ก็ลองไปโรงพยาบาลมาแล้วก็จำได้นิดนึงอะครับ งั้นเหรอ ฉันก็จำหลายๆอย่างได้หลังจากเจอฮารุโตะเมื่อวานเหมือนกัน จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งอะฉันเคยได้ของขวัญจากเพื่อนเธอด้วย แล้วก็ยังเคยฟังเรื่องที่พวกเธอเล่าเรื่องไปที่สำรวจที่โรงพยาบาลด้วยจำได้ไหม จำไม่ได้ครับ ผมจำเพื่อนผมได้ แต่ยังจำอาจารย์ไม่ได้ งั้นเหรอ น่าเสียดายยัง อาจารย์ครับ ความทรงจำน่ะ มันมีวิธีไหนที่ทำให้นึกออกบ้างไหมครับ นั่นสินะ อย่างเช่น ถ้าลองทำเรื่องเมื่อก่อนซ้ำๆ หรือลองไปที่เคยไปสมัยก่อนดูก็อาจจะช่วยก็ได้นะ แต่ก็พอฮารุโตะคุงไปโรงพยาบาลก็เลยนึกอะไรบางอย่าง นึกอะไรออกบ้างใช่ไหมล่ะ ครับ แต่ก็มีทั้งตอนที่จำได้แล้วก็จำไม่ได้ โอ้ แล้วตอนที่จำได้กับจำไม่ได้เนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างไหมอะ ตอนที่จำได้เนี่ยจะได้กลิ่นหอมอะไรบางอย่างที่ชวนคิดถึงนะครับ กลิ่นหอมงั้นเหรอ ฮารุโตะคุณ รู้จักปรากฏการณ์พรุสหรือเปล่า ไม่ครับ สมองของมนุษย์น่ะมีส่วนที่เรียกว่านะม้าน้ำ ซึ่งจะมีหน้าที่ดูแลความทรงจำและส่วนที่เป็นหลอดจมูก ซึ่งมีหน้าที่รับกลิ่น แต่สองส่วนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่ใกล้กันมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเวลาที่ได้กลิ่นอะไร ก็จะจำเรื่องในสมองก่อนขึ้นมาโดยธรรมชาติ และนั่นก็คือปรากฏการณ์พรูสน่ะ ฮารุโตะคุงเนี่ยอาจจะอ่อนไหวต่อกลิ่นมากกว่าคนอื่นๆก็ได้นะ กลิ่นกับความทรงจำงั้นเหรอครับ แต่จะรู้เรื่องนี้ไปคงจะไม่ได้ช่วยอะไรสินะ ฮ่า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  ไม่หรอกครับ ขอบคุณมากนะครับ อาจารย์ นี่รู้ละเอียดจังเลยครับ ไม่หรอก นี่ก็เหมือนกับความรู้ทั่วๆไปน่ะ แต่ก็จริง เอกสารที่เกี่ยวกับสมองและความทรงจำอะ แต่ก็เป็นเรื่องสมัยก่อนน่ะ เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอครับ ก็นะ แล้ววันนี้เนี่ยเธอมาเล่าเรื่องนี้มาให้ฟังให้ฉันฟังงั้นเหรอ เอ๊ะ เปล่าหรอกครับ พอดีผมเอาของที่อาจารย์ จะฝาก บอกจะฝากให้พ่อกับแม่ผมนะครับ ฉันเหรอ ฉันพูดแบบนั้นไปเหรอ อ้าว จริงสิ ของฝากนี่มัน เรื่องของฝากนี่มัน คือผมไม่ได้ยินมาจาก จากโดยตรงหรอกนะครับ แค่คิดว่า อาจารย์มีของที่ฝากให้แล้วก็ นั่นสินะ ถ้าไม่มีอะไรคงดีสินะ แต่ฉันไม่ได้ออกจากคลินิกมานานแล้วนะ หมกอยู่แต่ในนี้ตลอด ฮ่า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  อ้าว ฝันอีกแล้วเหรอ ฮ่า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  ขอโทษนะ ฉันพูดเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เนี่ยคำเดิมเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เธอจะอยู่เมืองนี้อีกสักพักใช่ไหม ครับ คงอยู่จนถึงวันเสาร์อาทิตย์นี้ งั้นมาเล่นที่นี่อีกก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่เวลาตรวจล่ะ ก็มาได้ตลอดเลยนะ คราวหน้าเนี่ยฉันจะเตรียมของฝากเอาไว้ให้ งั้นล่ะครับ เข้าใจแล้วครับ งั้นไว้ผมจะมาใหม่นะครับ แล้วฉันจะรอนะ อ้าว ความฝันอีกแล้วเหรอ ถ้าจำไม่ผิด จะพูดตอนครั้งแรกสินะ ที่ว่ามีของจะให้ ผมก็จำได้นี่ ผมก็จำได้ว่าใน chapter แรกอะ คือมันพูด อาจารย์มาพูดว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันพูดแบบจะเอาของฝากมาให้ กลับบ้านเหรอ อ่ะ กลับบ้านใช่ไหม เฮ้อ รู้สึกเจออะไรมาเยอะแยะเลย ไม่รู้ว่าเรื่องไหนถูกกันแน่ ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องไปเจอริคุแล้วลองถามดูดีกว่า ไม่น่าทางเจอหรอกมั้ง วันต่อมาครับ วันที่ 31 มีนาคมวันพุธนะครับ มันย้อนกลับมาวันเดิมครับ เอาละไปดีกว่า มันย้อนกลับมาวันเดิมครับ ก็คือว่ามันอันนั้นเนาะ โอเค เราไปที่โรงพยาบาลใช่ไหม ไปโรงพยาบาล เจ๊ก็อยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง อ้าว กลับไปสิ มันเลื่อนยากอะ ขอแตะละกันเนาะ โอเค แต่ง่ายกว่าเยอะเลย นี่ไงซากิ ฮารุโตะ คือ ไปเจอริคุก่อนสินะ ฉันอยากเจอริคุอ่ะ ฉันอยากเจอริคุอ่ะ งั้นไปกันเถอะ อาจจะสลับ character กันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมสับสนนะครับ ซากิไม่โหนห้ามใช่ไหมอ่ะ เอ๊ะ เมื่อวันก่อนฉันเคยโดนห้ามเยี่ยมน่ะ บอกว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องก็เยี่ยมไม่ได้ เอ๊ะ ฉันไม่เคยโดนน่ะ ฉันก็อยู่ที่นี่นานแล้วอาจจะเป็น VIP ไปแล้วก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ โห เป็น VIP สวัสดีค่ะเครุ <laughs> เอ๊ะ ซากิจัง เอ๊ะ ซากิจัง นี่ฉันพาฮารุโตะมาด้วยนะ หือฮารุโตะ เอ๊ะฮารุโตะจริงๆเหรอ ไงคาเครุไม่ได้เจอนานเลยนะ เฮ้ยไม่ได้เจองานเลย เอ๊ะ แต่ทำไมถึงมากับซากิจังล่ะ ฉันเจอฮารุโตะเมื่อวานน่ะ ตกใจมากเลย เอ๊ะ แล้วก็นะคาเครุวันนี้ริคุไม่อยู่เหรอ เมื่อกี้พี่ อ้าว นี่ไงคา นี่ไง อ้าว ซากิ แล้วก็ ฮารุโตะเหรอ ริคุฉันอยากเจอนายจริงๆ อะไรของนายน่ะ แต่ฉันก็อยากเจอนายเหมือนกัน ฉันมีเรื่องจะคุยกับริคุน่ะ นี่ฮารุโตะ เป็นไงบ้างตอนเนี้ย ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนนี่ฮารุโตะ นี่คาเครุเรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเอง ฉันก็มีเรื่องอยากจะถามหน่อยน่ะ เอ๊ะ ทำไมซากิจังถึงจะเล่าล่ะ เรื่องนั้น แล้วก็คุยกัน โอ้โห คุยกันเป็นคู่เลย ฮ่าฮ่า อะไรล่ะเนี่ย อยู่ดีๆก็คึกคักกันขึ้นมา เฮียศูนย์รวมญาติ โอ้โห จบไปแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ chapter 8 เวลาที่แสนคิดถึงนะครับ ก็ พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ มีซากิ มีคาเครุ มีริคุ และฮารุโตะ มาพร้อมว่าครอบครัว และเหลือแค่คนเดียวครับ นั่นก็คืออาอูอินั่นเอง ซึ่งเราไม่รู้ว่าเธอเนี่ยตายแล้วหรือยังก็ไม่รู้ เพราะว่า มันเป็นแค่เรื่องเล่า เรายังไม่เห็นความจริงว่า เฮ้ยอาอูอิมันตายจริงหรือเปล่าวะ โอนถ่ายหัวใจจริงหรือเปล่า เราต้องมาดู chapter หน้านะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก7ปีข้างหน้า หรือ 7 Years From Now ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน chapter หน้าสำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม